สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ขู่สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้ฮ่องป่งก็ได้ ต้มยำพวงไข่อ่อนพี่น้องโอ้ยมีแต่พวง มีแต่ไข่งามๆนะครับเด้อ <laughs> มามาแซ่บๆด้วยกันพี่น้องพุ่นนะโอ้ยเหลืองไอ้เมียมเลย ฮะแซ่บๆด้วยกันพี่น้องอันนี้ต้มยำเด้อครับพี่น้องเด้อ พอดีซดน้ำเนี่ยมื้อนี้ฮ้อนๆเลยอืม มีแจ่วแจ่วพริกผงธรรมดาบ้านๆเฮาเลยพี่น้องมามาแซ่บๆด้วยกันเด้อก็มี ข้าวเหนียวนะพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่า <laughs> ติบงามๆมันละกินยำได้ก็แซ่บยำนั่น ยังวันมาแล้วเว้ย อืม ซดน้ำมาเลยพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อก่อนจะไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้ช่องฮ่องป่ง Channel ด้วยนะครับเด้อทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับเนาะ อ่ะซดเลยครับ อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> มามาบัดนี้ อืม พวงไข่ พวงไข่อ่อนพี่น้อง อืม อืมอย่างนี้แค่นี้พี่น้อง ซดน้ำ อืม อืมสุดยอดครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดคือใบอ่อน <laughs> พวงเลย ตอนแรกว่าสิ ว่าสิคั่วพี่น้อง ว่าสิคั่วใส่ผักชีนะแต่ว่าก็ ต้มยำก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืม อืมพวงใหญ่เลยพี่น้อง วันอะไรวะ อืม ลองข้อเดียวนะพี่น้องเอ้ย อืม วันก็ได้ มันก็อย่ามากินน้ำ อืม แซ่บไปเลยพี่น้อง ลองมานะครับเด้อต้มยำ อย่ามองข้ามนะต้มยำ แซ่บเพื่อกัน ลองคอดีครับวะ มาละหน่อยนะ อืม แซ่บของแท้พี่น้อง <laughs> เป็นเมนูบ้านๆเฮา เสียงยังไง เสียงนกบ่ วันก็มักแท้ อืม หน่วยมันอยู่เต็ม อืม แซ่บอีหลีพี่น้องเด้อ พวงไข่อ่อนเนี่ยโอ้สุดยอดเลย ถ้าจะได้ก็แซ่บคือว่าล่ะ อืม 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 แห้งสดแห้งแซ่บเลย <laughs> มักสดพี่น้อง นึกบ่แค้นเขา อืม ห่วงไงเลยตัวนี้ อืม แซ่บของแท้อยู่เนาะ พี่น้อง เอาน้ำแม่มั้งที่ได้สดคักๆมั้ง น้ำพร้อมนะ อืม ต้มเปื่อยดีมั้ง มันเปื่อยเร็วๆ อืม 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 กินไปมาอิ่มเลยเนาะ <laughs> สดเอาสดเอาอิ่มเลย อืมอืม หน่วย ล้อมแฮมอยู่ไปน้อง <laughs> อืม แซ่บไปเลยบัดนี้ จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ตลอดนะครับเด้อนะครับทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับจะได้ก็ฝากนำมือเก่านะครับเด้อ <laughs> ช่วงนี้ก็หายดีไปแล้วครับ <laughs> เขาแซ่บละ <laughs> มันดีพี่น้อง พวกมัน อืมอิ่ม <laughs> มีมากอิ่มนะพี่น้อง หมาก็เห่าดีดีว่ะ อืม คักขนาดพี่น้องอืม อิ่มอืม เอาครับ คลิปนี้เอาซ้ำในก่อนพี่น้องเนาะ กินบ่เบิดก็จะว่ากันมันอิ่มก่อนพี่น้อง <laughs> บักหลายเนาะเต็มเต็มถาดเลยพี่น้อง เบิดหม้อเลยพี่น้องเอาใส่เนาะนะครับ เอาก็ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะจะได้ก็ฝากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้ทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับผู้ใดเบิ่งทั้งแฟนเพจก็เข้าไปกดให้ทั้ง YouTube นำแน่นะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งนะครับได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับเนาะครับ ก็มีคนถามหายายหลอนหลายนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาเป็นมือหลังก่อนพี่น้องค่อยว่ากันเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ผมก็เพิ่ง อ่ารักษาตัวออกจากโรงพยาบาลมาแต่ว่าก็หายดีแล้วก็ขอบคุณความห่วงใยพี่น้องทุกๆคนนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้หายดีแล้วนะครับก็กินผู้เดียวก่อนสักวันช่วงนี้พี่น้อง ก็ มีโอกาสนะครับจงสี ให้ยายหลอนมากินน้ำเนาะครับเนาะเอาก็ คลิปนี้นะครับเอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ